หลังนี้ก็ถือว่าสวยแล้วก็ลงตัวนะครับคุณผู้ชมชอบตรงนี้มากเลยนะครับ เป็นเคาน์เตอร์อ่าก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ให้ตรงนี้ แล้วก็ครัวต่อเนื่องเคาน์เตอร์บาร์ยาวไปทรงตัว L มาตรงนี้เลยนะครับ หลังนี้ถือว่าน่ารักอีกแบบหนึ่งนะแล้วก็มีเคาน์เตอร์ตรงนี้ให้ด้วยนะ ถือว่าครัวก็ทำดีมากเลยเนี่ยครับ ใส่ตรงนี้แล้วก็มีระแนง สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ป.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมอยู่ที่โครงการหมู่บ้านบดินทร์รักษาสามครับ อยู่ในซอยคู้บอน ยี่สิบเจ็ด แยก ยี่สิบเอ็ด ครับ บ้านหลังที่ผมยืนอยู่นี้เลยครับ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น ขนาดเนื้อที่ ยี่สิบ ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ที่จอดรถครับ บ้านหลังนี้เราทำการรีโนเวทให้ใหม่ทั้งหลังเลยครับ อุปกรณ์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยครับ จะสวยเลยนะอยู่แค่ไหน เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในเลยครับ ตามมาเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะพาไปชมภายในตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศโดยรอบๆบ้านก่อนเลยนะครับ บ้านหลังนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจครับคุณผู้ชม อยู่ในหมู่บ้านบดินทร์รักษาสามนะ นี่ครับ ด้านหน้าของตัวบ้านก็ จะสามารถจอดรถได้หนึ่งคันครับ แล้วก็ด้านในจอดรถได้หนึ่งคันนะครับ บ้านเลขที่ หนึ่งสามเจ็ดทับสองเจ็ดสองอ่า เลขสวยด้วยนะนะครับ ด้านข้างตรงตัวบ้านตรงนี้นะ ไม่ติดใครนะครับ ถือว่าลมเย็นนะ ลมเข้าตรงนี้ค่อนข้างดีเลย อ่า ด้านหลังตรงนี้จะเป็นป่านะครับ แล้วก็ด้านนี้ครับก็จะเป็นซอยที่สามารถเชื่อมกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ สามารถตัดออกอ่า แยกได้หลายหลายแยกนะคุณผู้ชม ถือว่าสะดวกอยู่สำหรับซอยนี้นะครับ ตัดออกถนนรามอินทรานะครับ ใกล้ห้างแฟชั่น แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้านะครับ ประมาณ สิบนาทีนะ ถ้าจากตรงนี้ขึ้นห้างแฟชั่นนะครับ แล้วก็ทางด่วนจตุโชติก็ประมาณ สิบ นาทีอ่าถือว่าเดินทางสะดวกอยู่นะครับ เข้ามาด้านในคุณผู้ชมก็ประตูของเราก็จะเป็นบานพับทั้งสองฝั่งนี่เลยนะครับอ่าบานพับตรงนี้พักได้สองพับนะพับพับสุดได้นะคุณผู้ชมอ่าตรงนี้แล้วก็เข้ามาด้านในก็โครงหลังคาทำเป็นอ่าสไตล์แนวโมเดิร์นครับใส่วัสดุ พี ยู โฟมด้านบนนะครับ ถือว่าครบเลยพร้อมกับใส่ไฟให้แบบนี้นะอ่าสวยๆ ด้านในแทงน้ำปั๊มน้ำแถมให้กระเบื้องปูให้เต็มแนว ก็ถือว่าดูสะอาดตานะ ก็ถือว่าเป็นส่วนตัวครับคุณผู้ชมด้านนี้ก็ถือว่ากำแพงเราทำขึ้นสูงให้อยู่เนาะนะฮะแล้วก็ด้านในตรงนี้เข้ามาด้านข้างเราปิดอ่าตรงนี้ปิดเต็มให้เพิ่มความเป็นส่วนตัว ถือว่าเขาทำเป็นแนวสไตล์ไฟต่างๆเนี่ยเขาทำเป็นไฟอ่าเดินเดินลอยโชว์แล้วก็มีไฟโชว์ให้ด้วยสวยๆเลยนี่เลยนะครับ เข้ามาด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีบาร์นั่งให้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น step ขึ้นไปอีกสองพักเป็นบันไดนะ แล้วก็เนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นม้านั่งตรงนี้ให้นะครับ ด้านหน้าของตัวบ้านก็จะประมาณนี้ครับ ดูแล้วก็เงียบอยู่คุณผู้ชม ผมเข้ามา ก็ถือว่าสักพักใหญ่ ๆ เลยนะ ก็ถือว่าเงียบอยู่น่าอยู่ครับและบ้านหลังนี้นะ โครงการนี้นะครับ นี่ครับ อ่า นี่เลย ตามนี้เลย ด้านในเนี่ยเขาแต่งให้ อ่าคุณผู้ชมตามมาเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปชม ประตูบานสไลด์นะคุณผู้ชมตรงนี้อ่าเป็นสองสองฝั่งเลย สามารถสไลด์ได้สองฝั่งเลยนะนี่ครับ ประตูประมาณนี้ เข้ามาข้างในก็ข้างนอกด้านล่างเนี่ยเขาปูกระเบื้องเป็นแกรนิโตลายพื้นนะครับเขารื้อให้ใหม่หมดนะอ่า เนี่ยครับตามนี้นี่คือโถงของตัวบ้านเข้ามามองสุดไปด้านในตรงนู้นก็จะเป็นครัวต่อเติมอ่าถือว่าโอเคเลยเนี่ยครับไฟที่ผมบอกว่าเขาเดินลอยนะก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีไฟโชว์ให้แบบนี้นะครับเป็นระยะระยะก็ถือว่า ดูสบายตานะครับอ่าแล้วก็ โซฟาชุดใหญ่ตรงนี้แถมให้แบบนี้เลยนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนี่คือโซนมุมห้องโถงรับแขกดูทีวีนะแล้วก็ชั้นทีวี built-in เป็นรอยชั้นแขวนแล้วก็ใส่ระแนงโชว์ ซอล่องแบบนี้ลายไม้สวยๆแบบนี้เลยพร้อมโคมไฟตรงนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้หน้าต่างก็จะสามารถเปิดรับลมได้คุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นที่เข้ามาที่จอดรถของเรานั่นเองนะตัวบ้านยกสูงอยู่นะคุณผู้ชมอ่ายกสูงมากเลยนะจากตัวพื้นนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมมองหันไปดูด้านในให้คุณผู้ชมเห็นภาพรวมกว้างๆนี่ครับทรงบ้านจะประมาณนี้นะ ราคาของหลังนี้ก็เดี๋ยวราคารายละเอียดผมจะใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ราคาผมจะแจ้งไว้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับนี่เลยนะถือว่าน่ารักเลย ตามนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะทานข้าวครับคุณผู้ชมตัวนี้ก็จะมีไฟโชว์แขวนให้ตรงนี้ให้นะครับนี่เลยโต๊ะทานข้าวหนึ่งชุดเก้าอี้สี่ตัวพร้อมกับพรมด้านล่างนะให้ตามนี้เลยแล้วก็ถัดยาวเชื่อมมาด้านขวามือตรงนี้ก็จะขึ้นบันไดชั้นสองครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นครัวต่อเติมให้อ่า ดูแล้วสวยงามตามท้องเรื่องนะเนี่ยครับเขาก็จะใส่ด้านด้านในตรงบาร์ตรงนี้ครับเขาก่อขึ้นมาแล้วก็เขาใส่เป็นระแนงให้ด้วยนะครับมีบาร์โชว์ให้ด้วยแล้วก็พร้อมกับไฟสวยๆแบบนี้อ่าเป็นไฟ แอล อี ดี นะคุณผู้ชมนะเนี่ยครับสวยงามตามท้องเรื่องเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของระแนงที่เขาติดด้านในอ่าที่ผมบอกนี่ครับตรงนี้ ก็คือดูแล้วสวยดีนะครับ เคาน์เตอร์เขาก่อขึ้นมาเป็นทรงตัว L อ่าตัว L ประมาณนี้นะตามรูปของแนวตัวบ้านอ่าของแนวตัวห้องเลยครับแถมเตาแก๊สฮูดดูดควันให้ครบเลยพร้อมใช้งานเลยแล้วก็ประตูบานซิงก์ก็ให้แบบหรูหราเลยนะครับเนี่ยผมเปิดให้ดูด้านในก็ปูกระเบื้องด้วยนะแบบนี้ฮะ แบบอ่า soft close ด้วยนะปิดแบบนุ่มๆนวลๆเลยเห็นไหมเนี่ยครับใส่ให้ครบเลย สวยงามกระเบื้องปูสดชนฝ้าโครงหลังคาทำเต็มเลยนะครับแล้วก็ใส่ พี ยู โฟมให้ สวยๆแบบนี้เดินไฟลอยให้ทั้งหมดเลยถือว่าลงตัวครับคุณผู้ชมหลังนี้อ่า ครัวเขาน่ารักดีผมชอบครัวนะ อ่าถัดมาด้านนี้เดี๋ยวผมหันในมุมกว้างอีกทีหนึ่งครับให้คุณผู้ชมเห็นฝั่งด้านนี้บ้างก็คือโซนนี้ครับก็จะเป็นโซนในส่วนของอ่าโซนซักล้างมี ปลั๊กท่อน้ำทิ้งท่อน้ำดีเดินไปให้ตรงนี้เลยนะแล้วก็ตู้เย็นอาจจะเข้ามุมนี้ได้ด้วยนะครับถือว่ามุมนี้ก็กว้างอยู่แล้วก็ตรงนี้ฮะท่อน้ำทิ้งที่เขาวางไว้ให้แล้วก็ท่อน้ำดีตรงนี้แล้วก็มีปลั๊กให้มุมนี้ก็ถือว่าโอเคนะลงตัวช่องนี้ก็จะเป็นช่องระบายอากาศระบายลมห้องน้ำด้านล่างนะโอเคเลยนะโอเคครับคุณผู้ชมหลังนี้เนื้อที่ยี่สิบตารางวาสามห้องนอนสองห้องน้ำครับหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งที่จอดรถหลังนี้เราทำการรีโนเวทให้ใหม่ทั้งหลังก้อนต่างๆเราเปลี่ยนให้พื้นวัสดุต่างๆเปลี่ยนเลยด้านล่างเป็นแกรนิโต้นะครับพื้นส่วนด้านบนเราทำเป็น เอส พี ซี ให้อ่าเดี๋ยวพาไปชมแต่ผมจะพาชมห้องน้ำก่อนนะครับนี่คือห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างอ่าดูซิโอ้ห้องน้ำเขาก็สวยด้วยนะนะครับสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่หมดเลยคุณผู้ชมแล้วก็กระเบื้องก็ปูให้ใหม่อ่านี่คือห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างนะครับสามารถอาบน้ำได้ด้วยนะนี่ครับคุณผู้ชมตรงนี้กระเบื้องปูสูตรชนฝ้ามีช่อง service ให้ด้วยนะด้านล่างนะครับนี่ฮะช่อง service จะอยู่ตรงนี้นะครับถือว่าโอเคเลยนะนี่ครับผมเอ่อสุขภัณฑ์เป็นของโมย่าครับคุณผู้ชมนี่ฮะอันใหญ่นี่ครับสวยงามนี่ครับ สวยงามเลยนะกระเบื้องอ่าสุขภัณฑ์เขาแล้วก็ match กับกระเบื้องนะแล้วก็ในส่วนของอ่าซิงค์อ่างล้างหน้านะครับแล้วก็กระจกบานใหญ่ให้โอเคเลยลงตัว ประตูเป็น ยู พี วี ซี กันน้ำกันปลวกกันชื้นสบายๆเลยนะครับโอเคนะ ถัดมาเลยครับคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านบนแต่เดี๋ยวผมลองหันให้ดูมุมอีกมุมหนึ่งครับกว้างๆอ่านี่คือโถงเข้ามาของตัวบ้านนะคุณผู้ชมนะ ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่ารักครับคุณผู้ชม เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับอยู่ใน โครงการหมู่บ้านบดินทรรักษาสาม ซอยคูบอนยี่สิบเจ็ดแยกยี่สิบเอ็ดครับเข้ามาจากซอยยี่สิบเจ็ดประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโล ตัดออกเชื่อมคูบอนออกเลียบมอเตอร์เวย์นะครับวิ่งเข้าเลียบคลองสองก็ได้เข้า ออกกมแปดรามอินทราก็ได้ใกล้รถไฟฟ้าแล้วก็ใกล้ห้างแฟชั่นด้วยนะครับถือว่าสะดวกมากๆสำหรับบ้านหลังนี้โอเคครับถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านบนเลยนะคุณผู้ชมตามมาครับบันไดก็นี่ที่เห็นเลยหนึ่งพักนะพักหนึ่งตรงนี้ขึ้นมาด้านบนก็ จะมีห้องนอนทั้งหมดเนี่ยสามห้องเลยเนี่ยครับด้านบนเนี่ยเขาปูเป็น เอส พี ซี ลายไม้สวยๆแบบนี้เลยนะก็ถือว่าเดินสะดวกครับแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบเดินนุ่มๆเท้าด้วยนะครับกันชื้นกันปลวกอ่าได้ดีเลยสำหรับ วัสดุ เอส พี ซี นะนิยมใช้กันอยู่แข็งแรงอ่าแล้วก็ในเรื่องของไม่ติดไฟไม่ลามไฟต่างๆอ่าสวยงามเลยนี่คือห้องนอนที่หนึ่งนะครับห้องนี้จะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านครับประมาณนี้นะตัวห้องโซนเขาจะประมาณนี้ครับใส่ขอบคิ้วบัวลายไม้ตัดกันนะแล้วก็ด้านบนก็จะใส่เป็นฝ้าหลุมให้นะครับมีโคมไฟให้แบบนี้ด้วยนะครับนี่คือห้องนอนที่หนึ่งที่อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านอ่า เดี๋ยวผมพามาชมห้องนี้จุดเด่นเขาก็จะได้ในเรื่องของตัว ระเบียงสามารถเดินออกมาที่ระเบียงรับลมได้เลยนะอ่าบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับระเบียงกว้างอยู่นะประมาณนี้ครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนซอยที่เชื่อมออกไปด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีวิวป่านู่นนะฮะเห็นไหมครับ อ่าเปิดออกมาดูบรรยากาศรับลมต่างๆได้เลยนะถือว่าโอเคนะสำหรับบ้านหลังนี้แต่ว่าเงียบอยู่นะคุณผู้ชมผมเข้ามา เนี่ยฮะหลังนี้นะ เนี่ยครับด้านในก็จะประมาณนี้นี่คือมุมมองเรามองออกไปด้านนอกขึ้นมาจากตัวบ้านประมาณนี้ครับ ก็โอเคอยู่สำหรับห้องนอนห้องนี้นะ สวยๆเลยถัดมาเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกสองห้องนะครับ ใกล้กันเลยนะเนี่ยฮะสไตล์บ้านก็จะประมาณนี้นี่คือบันไดที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ครับประมาณนี้แล้วก็ขึ้นมาที่ห้องแรกแล้วก็แยกออกไปแต่ละห้องส่วนแนวตรงโน้นจะเป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านบนนะ แต่เดี๋ยวผมพาชมห้องนี้ก่อนครับคุณผู้ชม อ่าอันนี้เป็นห้องนอนก็ได้บรรยากาศที่ มีระเบียงให้ด้วยนะก็ถือว่าโอเคนะลงตัวอยู่แต่ห้องอาจจะไม่ใหญ่มากครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะใส่เตียง ห้าหก ฟุตได้อยู่ครับคุณผู้ชมเพราะว่าตัวห้องเขาจะกว้างประมาณนี้เนี่ยครับเข้ามาแนวประมาณนี้ครับ หกฟุตก็น่าจะแน่นนะครับอุ้ยไม่แน่นนะก็ได้อยู่ครับคุณผู้ชม ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยครับเนี่ยครับเข้ามาประมาณนี้ให้คุณผู้ชมเห็นภาพก่อน ก็ได้อยู่นะแล้วก็เปิดประตูออกระเบียงได้ตรงนี้ครับ ก็ได้รับลมแหละเนาะตรงนี้อ่าแล้วก็ด้านบนก็จะใส่เป็นหลังคาระแนงลายไม้ให้พร้อมโคมไฟให้ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตออกมาเดินดูหน่อยอ๋อก็เนี่ยครับก็เดินออกมารับวิวรับลมบรรยากาศ เป็นส่วนตัวได้ด้วยนะอ่าเนี่ยครับ นี่เลยนะ นี่คือไฟนะครับแล้วก็กระจกบานสไลด์เปิดได้สองฝั่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมพากลับเข้ามาที่ตัวห้องเลยนะครับห้องก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม อ่า ถัดมาจะเป็นห้องนอนที่สามครับประตูลายสวยนะคุณผู้ชมนะเนี่ยครับอ่าลายประตูประตูก็จะให้ บาแบบนี้สีนี้ลายนี้เลยทั้ง สามห้องสี่ห้องเลยนะครับถัดมาจะเป็นห้องนอนที่สามครับที่อยู่ด้านบนครับคุณผู้ชม อ่าห้องนี้โอ้ก็กว้างอยู่นะได้แนวยาวอ่าแนวยาวน่าจะน่าจะกว้างกว่าห้องเมื่อกี้อ่าแนวยาวไปไปด้านโน้นนะครับนี่เลยนะ ก็จะมีกระจกเปิดระบายลมด้านหลังอ่าเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูซิข้างหลังเป็นยังไง หน้าบ้านเป็นหันทิศทิศตะวันออกนะครับอ่าด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ลมก็เข้าอยู่ด้านนี้นะเปิดประตูนะครับนี่คือในส่วนของทิศตะวันตกอาจจะเป็นประมาณนี้ โอเคนี่คือห้องนอนที่สามครับได้กว้างอยู่นะกว้างกว้างแล้วก็ยาวกว่าห้องเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่าถือว่าน่าจะเป็นห้องใหญ่สุดแล้วนะครับสำหรับห้องนี้อ่าโอเค ถัดมาเลยนะจะเป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านบนครับคุณผู้ชมใกล้กันเลยอ่ามาดูห้องน้ำซิห้องน้ำตรงนี้เป็นห้องน้ำรวมนะโอ้ห้องน้ำก็ถือว่าโอเคอยู่นะนี่ครับ ลายกระเบื้องเขาก็น่ารักดีนะครับออกแนวหวานๆเลยนะครับโอ้มี rain shower ให้ด้วยคุณผู้ชมตรงนี้ห้องนี้นะโอ้อยากอาบน้ำเลย <laughs> อากาศแบบนี้นะนี่ครับ rain shower ฝักบัวด้วยครบเลยนะครับ พร้อมเข้าอยู่แล้วก็สุขภัณฑ์เป็นของโมย่าเหมือนเหมือนด้านล่างครับ แล้วก็ตรงนี้อ่างล้างหน้าก็ใส่ให้พร้อมเลย พร้อมกับกระจกบานใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องระบายลมอ่าช่องแสงให้ตรงนี้นะครับ กระเบื้องปูสุด เต็มแนวเลยอ่าปูสุดชนด้านบนเลยชนฝ้าด้านบน ถือว่าโอเค ดูออกนวลๆเหมาะเลยสำหรับห้องน้ำนะครับกว้างอยู่นะครับ โอเคเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ครับ หมู่บ้านบดินทรรักษาสามนะครับ อยู่ในซอยคูบอน ยี่สิบเจ็ด แยก ยี่สิบเอ็ด ครับ หลังนี้ขนาดเนื้อที่ ยี่สิบ ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ อุปกรณ์ตกแต่งครบ พร้อมเข้าอยู่ หากสนใจก็สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้เลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับบ้านหลังนี้ครับ ที่ผมได้พาชมทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งข้างบนข้างล่างทุกห้องรวมถึงบรรยากาศโดยรอบๆบ้านเลยครับ บ้านหลังนี้ต้องบอกครับว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่สวยแล้วก็ลงตัวมากๆครับคุณผู้ชม น่ารักน่าอยู่มากๆเลย ขนาดเนื้อที่ ยี่สิบ ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ ตามคลิปวิดีโอที่ผมได้พาชมไปเลย แถมตามนั้นเลยครับ หากสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้ โทรหาผมได้เลยครับ ปอปิ๊กบ้านและที่ดิน ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไปด้วยนะครับ ผมมีบ้านหลังใหม่ที่รีโนเวทเสร็จแล้วพร้อมเข้าอยู่ ผมรีวิวให้คุณผู้ชมชมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ